เรื่องราวที่น่าจดจำนี้เริ่มต้นในวันแรกของการเปิดเทอมที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในยุค เก้าสิบ น้องใหม่ของโรงเรียนชื่อว่า น้องเพชร เพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัด เขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและกังวลใจในเวลาเดียวกัน การมาถึงของน้องเพชรนั้นเป็นที่สนใจของเพื่อนๆในโรงเรียน เด็กๆสวมชุดนักเรียนสีขาวกรมท่าที่ดูสะอาดสะอ้าน พวกเขาต้อนรับน้องเพชรด้วยรอยยิ้มและคำทักทายอย่างอบอุ่น เวลาอาหารกลางวันเป็นช่วงเวลาที่น้องเพชรรอคอย เขาได้นั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนๆใหม่ที่เขาเริ่มรู้จัก พวกเขานำอาหารมาจากบ้านและแบ่งปันกันอย่างสนุกสนาน น้องเพชรได้รับโอกาสแนะนำเมนูอาหารโปรดของเขาให้เพื่อนๆได้รู้จัก เพื่อนๆชวนกันพูดคุยและหัวเราะอย่างอบอุ่น น้องเพชรเริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้นในการเรียนและการใช้ชีวิตในโรงเรียนใหม่ ในช่วงบ่าย เพื่อนๆชวนกันเล่นเกมพื้นบ้านในสนามโรงเรียน เกมที่มีความสนุกสนานและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ น้องเพชรได้รับการชวนให้ร่วมเล่นด้วย เขารู้สึกดีใจที่เพื่อนๆให้ความสนใจและยอมรับเขาในกลุ่ม เพื่อนๆสอนเขาเล่นเกมที่เขาไม่เคยเล่นมาก่อน น้องเพชรเริ่มรู้สึกถึงความสนุกและความสัมพันธ์ที่กำลังเติบโตขึ้นระหว่างเขากับเพื่อนๆ หลังจากเล่นเกมกันสนุกสนาน น้องเพชรและเพื่อนๆได้เข้าสู่ห้องสมุดของโรงเรียน ที่นี่มีบรรยากาศเงียบสงบและเต็มไปด้วยหนังสือที่หลากหลาย น้องเพชรสนใจหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวรรณคดีไทย เขาเริ่มสำรวจชั้นหนังสือและค้นพบหนังสือที่เขาอยากอ่าน เพื่อนๆแนะนำหนังสือที่พวกเขาชอบ และน้องเพชรก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักวรรณกรรมไทยที่น่าสนใจ การอ่านหนังสือในห้องสมุดทำให้น้องเพชรรู้สึกผ่อนคลาย และได้รับความรู้ใหม่ๆ ในช่วงเย็น น้องเพชรและเพื่อนๆได้เตรียมตัวสำหรับการแสดงในงานโรงเรียน พวกเขาฝึกซ้อมการแสดงในห้องประชุมที่มีบรรยากาศเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและความสามัคคี น้องเพชรได้รับบทบาทในการแสดงที่สำคัญ และเขารู้สึกตื่นเต้นและท้าทาย เพื่อนๆช่วยกันแนะนำและให้กำลังใจ น้องเพชรเรียนรู้ทักษะใหม่ๆในการแสดง และรู้สึกว่าการทำงานร่วมกันเป็นทีมทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าและเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เมื่อการฝึกซ้อมเสร็จสิ้น น้องเพชรและเพื่อนๆออกมานั่งพักผ่อนใต้แสงดาว พวกเขาแบ่งปันเรื่องราวและประสบการณ์ที่สนุกสนานและท้าทายในวันนี้ น้องเพชรได้รับโอกาสเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตที่บ้านเกิดและเพื่อนๆต่างจังหวัด เพื่อนๆฟังด้วยความสนใจและหัวเราะกับเรื่องราวที่เขาเล่า การแบ่งปันเรื่องราวทำให้น้องเพชรรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและสนุกสนานกับเพื่อนๆในโรงเรียน ในช่วงเวลาก่อนกลับบ้าน น้องเพชรได้พบกับเพื่อนๆในทางเดินของโรงเรียน พวกเขาเริ่มพูดคุยและแลกเปลี่ยนเทปเพลงที่พวกเขาชื่นชอบ เพื่อนๆในโรงเรียนยุค เก้าสิบ มีความหลงใหลในเพลงที่ได้รับความนิยมในยุคนั้น น้องเพชรเปิดเผยว่าเขาเป็นแฟนเพลงยุค เก้าสิบ และมีเทปเพลงที่น่าสนใจ เพื่อนๆขอให้เขาแชร์เทปเพลง และน้องเพชรก็ยินดีที่จะแบ่งปัน เพื่อนๆเริ่มรู้สึกว่าน้องเพชรเป็นคนที่น่าสนใจ และมีความรู้สึกทางดนตรีที่เหมือนกัน เมื่อกลับถึงบ้าน น้องเพชรได้เชิญเพื่อนๆมาที่บ้านเพื่อฟังเทปเพลงยุค เก้าสิบ ด้วยกัน พวกเขานั่งล้อมรอบเครื่องเล่นเทป ในห้องนั่งเล่นที่มีบรรยากาศอบอุ่นและสบายๆ เพลงดังขึ้นจากเทป และทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความสนุกสนานและความทรงจำที่ดี น้องเพชรอธิบายเพลงแต่ละเพลง และแชร์ประสบการณ์ที่เขามีเกี่ยวกับเพลง เพื่อนๆรู้สึกประทับใจและมีความสุขที่ได้ฟังเพลงร่วมกัน การฟังเพลงทำให้พวกเขารู้สึกใกล้ชิดและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตอนเช้าของวันถัดมา เพื่อนๆมาพบกันในสวนโรงเรียน พวกเขาพูดคุยและหัวเราะกับประสบการณ์ที่ร่วมกันมีเมื่อคืน น้องเพชรรู้สึกว่าเขาได้รับการยอมรับและชนะใจเพื่อนๆ ด้วยการแชร์เทปเพลงยุค เก้าสิบ เพื่อนๆขอบคุณเขาสำหรับการแบ่งปัน และพูดถึงความรู้สึกที่ดีที่ได้รับจากการฟังเพลง น้องเพชรรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนๆในโรงเรียน จบเรื่องราวด้วยความสุขและความทรงจำที่ดีที่น้องใหม่ได้สร้างขึ้นกับเพื่อนๆ